มาเป็นประจำแน่นอนครับ สินค้าดีๆจาก Facebook Marketplace มีมาให้ท่านเลือกชมได้ทุกๆเวลาที่ท่านต้องการนะครับ กดซับ กดไลค์และกดแชร์ไว้เลยครับ สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ถือว่าน้อยมากๆ เรารวบรวมรถมือสองคุณภาพดีมาแนะนำให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ สภาพดีมากนะครับ เครื่องแน่นขับนิ่งนะครับแหมสะอาดดูดีมากๆเลยแหมนี่ถ้าไม่ติดว่าเมีย3ลูก6รถ5มอเตอร์ไซค์อีก2แล้วก็คันนี้นี่ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย Facebook Marketplace นะครับมีทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆนะครับขอขอบคุณเอาไว้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีรายละเอียดข้อมูลของรถแล้วก็ผู้ขายเอาไว้ฮะจะดูรูปโปรไฟล์เขาครับเขาชื่ออะไรก็เข้ามาใน Facebook ใส่ชื่อนั้น search หาเจ้าของรถได้โดยตรงนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วเจอเบอร์ก็โทรไป ไม่เจอเบอร์ก็ส่ง message ไปครับ